ขอสำรวจปลาหมึกต่ออีกหน่อยดีกว่า นี่ดีกว่า ปลาหมึกสาย ปลาหมึกสาย200 260ส่วนปลาหมึกกระดอง ปลาหมึกกระดองลอกใหญ่ อะไรอ่ะ โอ้โห น่ากินฮะ ชอบฮะ 370ปลาหมึกกระดองเจาะ ใครไปเจาะมันน่ะ มีใครไปเจาะมันเหรอ ปลาหมึกกระดองเจาะนะฮะ300ปีกดีกว่า ปีกปลาหมึก 95 กุ้งฮะ กุ้งนี้ดีกว่า โล260เป็นกุ้งนาง กุ้งนาง มาดูกุ้งขาวกุ้งขาว270กุ้งขาว270แล้วก็นี่ดีกว่ากุ้งก้ามกรามนี่แหละตัวใหญ่ๆแต่ยังใหญ่ไม่เท่าไหร่นะเนี่ย ใหญ่น้อยไปนิด ตัวเล็กอยู่ฮะ400 บาท มาดูคางดีกว่าฮะ115 บาท คางปลาหมึกนี่แจ๋วแต่ผมชอบส่วนนี้แหละครับนั่นก็คือ หนวดปลาหมึกครับ135ฮะโอเคสำหรับปลาหมึกจบแค่นี้